สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า วันนี้สาวหวานจะพามากินส้มตำจ้า ส้มตำตำหมูยอจ้ะ ก็มีผักเนาะ สลัดจ้า แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็สตอจ้ะ ก็วันนี้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมากินกันนะ ก็สาวหวานก็ขอพูดภาษากลางแล้วกันเนาะ ภาษากลางบ้าง อีสานบ้าง ภาษาท้องถิ่นที่บ้านบ้างเนาะ ปนกันไปจ้ะ มาจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำสาวหวานจ้า นี่จ้า ส้มตำจ้า อย่าใส่มือเนาะ ขออย่าใส่มือเนาะ พี่น้องจ๋า บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้อง สาวหวานเฮ็ดงานจ้ะ ยากเลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็วันนี้มีโอกาสเนาะ เลยมาทำคลิปให้พี่น้องดูกันจ้า อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งลืมสาวหวานเด้อจ้า หมูยอ สาวหวานยังอยู่เด้อ ยังไม่ได้ไปไหน ฝากด้วยนะจ้า ช่องสาวหวานพากินจ้า จะทำคลิปกินให้พี่น้องได้ดูกันมาเรื่อยๆเนาะ สาวหวานจะทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆจ้ะ หมูยอ แซ่บๆนำสาวหวานเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้อง อากาศเดือนมีนา ใกล้สงกรานต์แล้วล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไดเนาะพี่น้องทางลำนาว จะฟ้าวลืมสาวหวานเด้อจ้า ยังบ่ได้ไปได้ดอก อยู่อันคือเก่านี่แหละจ้ะ <laughs> อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสาวหวานพากินเด้อจ้าพี่น้อง สาวหวานเฮ็ดคลิปอันให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนี่ล่ะจ้า ย้านพี่น้องลืม <laughs> สาวหวานหายไปหลายมื้อ กินสะตอแล้วคิดฮอดสะตออยู่ลำนาวจ้ะ อยู่บ้านสาวหวาน เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง สะตออยู่บ้านนะ มาแล้วจ้า มากินนำกันเด้อ ส้มตำแซ่บๆนำสาวหวานเด้อจ้า ตำหมูยอจ้า ผักสลัดก็งามๆ สวยๆจ้ะสลัด สาวหวานก็จะพูดหลายๆภาษานะเนาะ แซ่บๆจ้ะ
มา
ครับผม ลูกชายมาแล้ว สวัสดีครับผมลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่มีตัวเล็กมากินด้วย พีพีกินส้มตำไหม
ไม่
ไม่
พี่จะไม่อยู่เลยนะ
ครับ นี่แหละพี่น้องเลย เฮ็ดงานไปพร้อม เลี้ยงลูกไปพร้อมจ้ะ ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยจ้า
มีเต็ม
แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำปลาร้านัวนัว กินอยู่ขอกระห้องแล้วพี่น้องเลย ผักสลัด ออกขมขม ขมขมแล้ว แซ่บอยู่กำลังกรอบดี เธอเผ็ดจังแซ่บพี่น้อง สาวหวานก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ฮ้อนจ้ะ ถึงเผ็ดถึงฮ้อนถึงอัน เหี่ยย่อยเหี่ยงพี่น้องเอ้ย จ้า ก็ สาวหวานก็ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหวานพากินด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องสาวหวานพากินเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวหวานก็ กินสู่พี่น้อง เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะ สาวหวานไปละจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย